วันนี้ผมจะพามาชม Honda CB 650F 2017 ครับผม คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ นี่ รถสีดำพิมพ์นิยมนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อน นี่เป็น CB 650F 2017 นะครับ ของแต่งเพียบ อันนี้สเปคคร่าวๆครับหลายๆคนคงจะรู้ไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์4สูบ ครับ 649 cc 89 แรงม้า คันนี้ได้ท่อฟูลด้วยคันนี้นี่ เป็น full system นะครับ แล้วก็มี ที่เด็ดเลยกันสะบัด Hyperpro RSC พร้อมขาจับสีทอง ตัวกันสะบัดสีน้ำเงิน แล้วก็ชิลหน้า ตรงรุ่นนะฮะ ท่อปลาย Akrapovic Shorty มีท้ายสั้นด้วย แล้วก็กันลื่นถังน้ำมัน แล้วก็ กันลายถังน้ำมัน กระจกปลายแฮนด์ กันล้ม แล้วก็น็อตทองแต่งรอบคันนะครับ ไป คันนี้นี่บอกเลยว่า ของแต่งนี่จัดเต็มมาเลย เลขไมล์คร่าวๆครับคันนี้ 12,000 กิโลเท่านั้นนะ โคตรใหม่ มาฟังเสียงกันเลยดีกว่า นี่เห็นหลายท่านถามมาแล้วนะครับ 650F นะครับ ใครที่หารถขี่ช่วงนี้ ก็ อย่าช้าครับมาเร็วไปเร็วครับ รถของแต่งล้นๆแบบนี้ เสียงท่อเดิมเสียงท่อ ฟู มันจะแตกต่างจากท่อ slip-on นิดนึงคือมันจะแบบ มันรีดพลังมาเต็มที่ครับ มันจะเลยมีเสียงแบบ เขาเรียกอะไรอะ เสียงมันจะกระหึ่มนิดนึง นะ <laughs> ครับคันนี้บอกเลยว่าโหดโหดจัดเลย เดี๋ยว วันนี้หลังจากรีวิวรอบคัน เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไป test ให้ชมกัน ครับเห็นหลาย ๆ ท่าน650นี่มาแรงมาก ติดตามกันแบบโอ้โห ยิ่งคลิปคันล้อทองนี่แบบ top form ในช่วงนี้ เดี๋ยวคันนี้ผมจะไปจัดคันนี้ให้ฟังเหมือนกัน คันนี้ก็ลั่นไม่แพ้กันครับ คันนี้ยิ่งเป็นท่อ full ด้วย สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสี่สูบพิมพ์นิยม สี่สูบที่ใครๆก็ต่างให้การยอมรับว่าเป็นรถที่บิ๊กไบค์อีกรุ่นหนึ่งที่ แรงเสียงเพราะประหยัดแล้วก็ ทรงดี นะครับ มาสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาเลยครับที่ Frank Superbike นะครับผม แฟนเพจตัวนี้ครับ ติดตามตัวนี้ได้เลย หรือโทรไปที่ 0840302119 นะครับผม คุณแฟรงค์นะครับ ติดต่อมาได้เลยของเรามีให้เลือกทุกซีรีส์ครับผม50ทั้ง CBR แล้วก็ CB แล้วก็ทั้งรหัส F รหัส R มีครบนะครับ โอเคส่วนคันนี้เข้าใหม่ บอกเลยว่าแจ่มสุดคันนี้นะครับ เป็นท่อ full กันสะบัดพร้อมซิ่งสงกรานต์นี่เลย ครับโอเคครับผมสำหรับ ใครที่อยากชมรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจัดให้ทุกคันเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป test รถกัน โอเค สวัสดีครับ